มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีระยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัย ตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กก่าจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรก ตอนที่สิบสี่ ความเดิมตอนที่แล้ว สมเด็จเจ้าจี้ฮุกได้พากายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็งกลับมาที่ศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์สี่ประเภทอีกครั้งเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษา ได้เห็นการกลับคืนร่างวิญญาณมนุษย์ของกวางป่าที่ในอดีตเป็นนักบวชได้กล่าวร้ายป้ายสีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้สอบถามถึงชาติอดีตของเหล่าสัตว์ที่ใช้กรรมหมดแล้ว มาร้องเรียนเพื่อกลับร่างวิญญาณมนุษย์
คือ ตะกี้กระผมได้ยินผิดไปหรือเปล่าขอรับ ว่าพระอาจารย์อยากมีลูกอะขอรับ
ก็ไม่ผิดหรอก ข้าอยากมีลูกจริงๆ
ก็ก็ก็พระอาจารย์เป็นพระสงฆ์ถือศีลกินเจแล้วยังจะคิดมีลูกมันมันมันอาบัตินะขอรับ
เจ้าเข้าใจผิดแล้วเย่เซง
อ่ะอ่ะ
ลูกที่ข้าพูดถึง ก็หมายความว่าข้าอยากให้คนดีมีศีลธรรมมาเกิดมากขึ้น ให้คนที่ฉลาดแกมโกงทุจริตคดโกงและบ้าตัณหาเกิดให้น้อยลง โลกจะได้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข แล้วข้าก็จะพลอยสบายใจไปด้วย มีอิสระที่จะกรีดกรายไปไหนก็ได้ ไม่ต้องมาลำบากลำบน ทุกข์ร้อนอยู่กับงานกอบกู้มนุษย์ให้พ้นทุกข์ต่อไปอีก
โล่งอก ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ พระอาจารย์ก็พูดกำกวมให้กับผมเข้าใจผิด ถ้าเป็นมนุษย์พูดอยากได้บุตรดีๆก็คือบุตรที่เก่งกว่าพ่อกว่าแม่และก็หวังจะให้ลูกใช้ความเก่งนั้นหาเงินให้เมื่อโตขึ้น เพราะมนุษย์ถือเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ถือความร่ำรวยเป็นพระเจ้า เพราะอย่างเงี้ยอวยพรว่าขอให้ได้ลูกชายเร็วๆก็ยังสู้สวัสดีปีใหม่ขอให้ร่ำรวยไม่ได้ เพราะได้ยินได้ฟังแล้วมันระรื่นหูกว่าครับ
ลูกที่เก่งกว่าพ่อแม่ ก็ใช่ว่าจะหาเงินเก่งเสมอไปหรอก ลูกที่ฉลาด แต่ว่าเลวทรามชั่วช้าก็มีถมไปอ้าวเอ่อข้าพูดคล่องไปนิดเดียว
ครับ
จะก่อบาปขึ้นทางปากซะแล้วสิ มันเป็นบาปเป็นบาปเป็นบาป ขึ้นฐานบัวเถอะ มา
ครับ
ออกเดินทางไปยมโลกกันดีกว่า
ครับ อ้าวอุ้ย ฐานบัวมาอยู่ข้างหลังกับผมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะกระผมตาฝาดไปหรือเปล่านะ กระผมว่าฐานบัวมันดูใหญ่กว่าเก่านะครับ
ฐานบัวที่ใหญ่ขึ้น บอกถึงความก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรมของเจ้า จงพยายามต่อไปเถอะ ฐานบัวนี้ก็จะเป็นพาหนะประจำตัวของเจ้า
กระผมไม่อาจเอื้อมถึงขนาดนั้นหรอกครับ กระผมคิดแค่เพียงอยากให้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีเท่านั้น ไม่เคยคิดไปไกลกว่านี้เลยครับ
ธรรมชาติของดอกบัว ถึงจะเกิดในโคลนตม แต่ก็รักษาความสะอาดบริสุทธิ์ไว้ได้ ดอกบัวเป็นยังไงเจ้าก็เป็นอย่างนั้น ไม่ผิดกันหรอก รีบขึ้นฐานบัวเถอะ วันนี้เราจะไปศาลาว่าการโรวุระมหานรกที่สี่กัน
กระผมขึ้นนั่งฐานบัวเรียบร้อยแล้วขอรับ เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับ
ถึงแล้วเอียเซง
ครับ
ลืมตาหรือยัง
ลืมแล้วครับ
ลงจากฐานบัวได้
ถึงเร็วนะครับ
อืม
เรียบร้อยครับพระอาจารย์
ที่เจ้าเห็นอยู่นั่นที่ข้างหน้าน่ะ คือศาลาว่าการโรรุวะมหานรกที่สี่
กระผมเห็นมีกลุ่มคนเดินออกมาที่หน้าศาลาว่าการขอรับ
เอ่อกลุ่มที่เจ้าเห็นก็คือสมเด็จโง่กัวอวง กับข้าราชบริพาร เยเซง
ขอรับ
รีบเข้าไปถวายรับเสด็จ
ขอรับ กระผมขอกราบถวายสมเด็จโง่กัวอ้วงพร้อมเซียนผู้อาวุโสทุกองค์ กระผมชื่อนายเอี้ยเซี่ยงเซ็งจากศาลาเซี่ยเฮียงตึงที่นครไทจุง และเป็นสานุศิษย์ของพระผู้เป็นเจ้าโดยได้รับพระราชบัญชาให้นิพนธ์หนังสือท่องขุมนรก วันนี้สมเด็จพระจี้ฮุกเป็นองค์นำพา กระผมจึงได้มีวาสนามาถึงศาลาว่าการอันทรงเกียรติของพระองค์ เพื่อมาขอพระราชทานคำแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกขอรับ ไม่ต้องเกรงใจเอี้ยเสียงเสง ทำตัวตามสบายเถอะ แล้วขอเชิญทั้งสองท่านที่ห้องรับรองบนศาลาว่าการ กระผมขอขอบพระทัย สมเด็จพญายมที่เมตตาประทานการต้อนรับเป็นอย่างดีขอรับ เชิญท่านทั้งสองนั่งตามสบาย ยมเทพ
พะยะค่ะ
รีบถวายน้ำอมฤต
น้อมรับพระบัญชา
เอียเซง นับพระเจ้ามีบุญวาสนามาก ที่สมเด็จงัวกัวอวงพระราชทานน้ำอมฤตส่วนพระองค์ให้ดื่ม น้ำอมฤตนี้เป็นเครื่องดื่มของชาวเซียนเป็นยาบำรุงสมองและช่วยให้เกิดสติปัญญา
ท่านทั้งสองไม่ต้องเกรงใจเชิญดื่มได้เลย ขอบพระทัยขอรับ กระผมดื่มละ อืมรสชาติหอมนุ่มนวลกลมกล่อมให้ความรู้สึกซาบซ่านปนความอบอุ่น กระผมขอรับรองว่า จะปฏิบัติภารกิจจนสุดกำลังเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอรับ น้ำอมฤตนี้เนี่ย สมเด็จพระเทพมารดาแห่งสวรรค์ทรงพระราชทานแด่พญายมทั้งสิบแห่งอยู่บนโลก ดื่มแล้วจะเพิ่มพูนพลังของกระแสวิญญาณจิตให้สว่างสำหรับผู้พิพากษาของศาลาว่าการมหานรกจะได้ดื่มน้ำชาเซียน ส่วนยมเทพกับนักกายมบาลจะได้ดื่มแต่น้ำเปล่าลดหลั่นกันไป กระผมขอกราบเรียนถามท่านสมเด็จพญายมว่า ศาลาว่าการมหานรกแห่งนี้มีขั้นตอนของการดำเนินคดีเพื่อพิพากษาตัดสินลงโทษ พวกวิญญาณบาปอย่างไรบ้างขอรับ ศาลาว่าการโลรุวะมหานรกที่สี่มีข้าดำรงตำแหน่งเป็นพญายม และยังมีขุมนรกย่อยเป็นบริวารอีกสิบหกแห่ง แล้วยังมีขุมนรกย่อยที่กำลังสร้างขึ้นใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับความผิดรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ ขุมนรกย่อยแต่ละขุมมีเจ้าขุมนรกเป็นหัวหน้าควบคุมดูแลรับผิดชอบกันไปเป็นสัดส่วนไป มนุษย์เมื่อยังมีชีวิต ประกอบบาปกรรมความชั่ว ตายแล้วมาถึงยมโลกจะถูกไปตรวจสอบกรรมที่สถานกระจกส่องกรรม เมื่อภาพปรากฏยืนยันความผิดแล้ว ก็จะดูว่าเป็นหน้าที่ของศาลาว่าการไหน ก็จัดส่งไปตามศาลาว่าการนั้นๆเพื่อดำเนินคดีต่อไป ตอนนี้ข้ากำลังพิจารณาคดีอยู่คดีหนึ่ง ขอเชิญท่านทั้งสองเข้าไปชมและฟังการพิจารณาที่หน้าบัลลังก์ได้
ที่หน้าบัลลังก์ เอี้ยเซี่ยงเซ็งเห็นยมทูตหัวควายกับหัวม้า ควบคุมร่างวิญญาณบาปของชายคนหนึ่ง ที่มีใบหน้าอวบอูมแดงระเรื่อไปด้วยเลือดฝาด ศีรษะเถิกเล็กน้อย ลักษณะดูภูมิฐานเหมือนเป็นผู้จัดการหรือประธานบริษัทใหญ่สักแห่ง แต่ในขณะนี้ร่างวิญญาณบาปชายนั้น มีอาการหวาดกลัวจนตัวเนื้อสั่นอย่างเห็นได้ชัด
ร่างวิญญาณบาปตนนั้น ก่อบาปกรรมอะไรไว้หรือครับ ถึงต้องมาพิพากษากรรมที่ศาลาว่าการแห่งนี้ บาปของเขาก็คือการที่มีความฉลาดยอดเยี่ยมความคิดเฉียบแหลม โอ้โห อย่างนั้นคนฉลาดฉลาดพอตายแล้วร่างวิญญาณไม่ต้องพากันมาที่ศาลาว่าการแห่งนี้กันหมดแล้วครับ ร่างวิญญาณคนดีๆคิดดีทำดีไม่ต้องมาหรอก ที่นี่รับเฉพาะร่างวิญญาณของคนชั่วคิดชั่วทำชั่วเท่านั้น ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เองค่อยโล่งอกหน่อย คนฉลาดถ้าใช้ความฉลาดที่ตัวเองมีไม่ถูกต้องมันก็เป็นคิดชั่วทำชั่ว แล้วความชั่วที่ทำนั้นก็ไปทำลายคนอื่นทำลายสังคม ทำลายประเทศชาติ โอ้โหหลายชั้นเลย อย่างนี้ก็โทษหนักนะสิครับ ใช่โทษหนักหนามากนัก แล้วเขาเอาความฉลาดไปทำกรรมชั่วอะไรเหรอครับ ผลิตยาปลอม เมื่อตอนมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ เขาเปิดร้านขายยารักษาโรค ขายเครื่องยาจีน กับยาจากต่างประเทศ และทำให้เขาพอจะมีความรู้เรื่องยาอยู่บ้าง จึงคิดหวังรวยทางลัด ด้วยการผลิตยาปลอมออกขาย คนซื้อยากินก็หวังที่จะหายจากโรคภัยแค่เจ็บที่คุกคามอยู่แต่กลับต้องตายเพราะความโลภมากๆของคนคนเดียว วันนี้ชะตามาถึงฆาตจึงถูกยมทูตนำร่างวิญญาณมาดำเนินคดีเพื่อพิจารณาลงโทษ
อืม เย่เซ็ง
ครับ
ในเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้ว
ว้า ได้เวลาจะกลับแล้วเหรอครับเนี่ย ยังไม่รู้ผลตัดสินโทษเลยครับ
คราวหน้าเราค่อยมาใหม่ และขออนุญาตเข้าไปสัมภาษณ์วิญญาณบาปตนนี้ ในขุมนรกเลยก็ได้ เอ่อท่านโง่กัวอวง
อืม
อาตมาต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่ง
โอ้หาไม่ได้หาไม่ได้ สมเด็จพระจี้ฮุกเชิญตามสบาย ยมเทพทั้งหลาย ตั้งแถวส่งเสด็จ
พระเจ้าค่ะ
ขอขอบพระทัยสมเด็จพญายมพร้อมเซียนผู้อาวุโสทุกองค์ ที่ประทานความเมตตาต้อนรับเป็นอย่างดี กระผมขอลากลับไปก่อนขอรับ
แล้วหลังจากนั้นอีกสี่วัน สมเด็จพระจี้ฮุก ก็ได้พากายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็ง จากศาลาเซี่ยเฮียงตึงมายังขุมนรกกรอกยา ที่อยู่ในศาลปกครองของศาลาว่าการที่สี่ ซึ่งมีสมเด็จโง่กัวอวงดำรงตำแหน่งพญายมพิพากษาโทษ
เอี้ยเซ็ง
ครับ
ลืมตา และลงจากฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์ เออเออพระอาจารย์ขอรับ
อืม
พระอาจารย์พากระผมมาที่ไหนกันขอรับเนี่ย
ขุมนรกกรอกยา
อุ้ย
เป็นขุมนรกย่อยอยู่ในปกครองของศาลาว่าการที่สี่
โอ้โห
เอียเซียงเซ็ง ได้ยินเสียงคนอาเจียนและร้องครวญครางเหมือนเจ็บหนักหรือใกล้จะตาย ดังออกมาจากที่คุมขังข้างหน้า และที่บนหน้าประตูมีป้ายเขียนติดไว้ว่า ขุมนรกกรอกยา กับยังมียมทูตหัวควายและหัวม้ากำลังควบคุมร่างวิญญาณบาปชายหญิงเดินผ่านเข้าประตูไป ขณะเดียวกันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเดินสวนออกมา
พระอาจารย์ขอรับ
อือหือ
มีกลุ่มคนเดินออกประตูมาขอรับ
อืม นั่นเป็นกลุ่มเจ้าขุมนรกกับคณะยมเทพ คงจะรู้ว่าเรามาถึงแล้วก็เลยออกมาต้อนรับ เจ้ารีบเดินล่วงหน้าไปก่อน ไปถวายความเคารพเถอะ
ขอรับพระอาจารย์
ก็ขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจี้ฮุกและเอี้ยเซียงเซ็งแห่งศาลาเซี่ยเฮียงตึงที่ให้เกียรติมาเยี่ยมขุมนรกกรอกยานี้ด้วยความยินดี ข้าได้รับพระบัญชาจากสมเด็จพญายม ว่าท่านทั้งสองจะมาสังเกตการที่นี่ เพื่อเอาข้อมูลไปเขียนพิมพ์ลงในหนังสือท่องขุมนรก เพื่อให้ชาวโลกเชื่อว่านรกมีจริง เชิญท่านทั้งสองตามข้าเข้าไปชมข้างในเถอะ
กระผมขอขอบพระคุณเจ้าขุมนรก ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอรับ
ที่ข้างประตูนรกขุมนรกทั้งสองด้าน มียารักษาโรคชนิดต่างๆบรรจุหีบห่อไว้เรียบร้อย วางกองอยู่เป็นจำนวนมาก เอี้ยเซี่ยงเซ็งเดินเข้าไปดูใกล้ๆเห็นมีตัวหนังสือจีนอังกฤษญี่ปุ่นและอีกหลายประเทศ
เอ่อท่านเจ้าขุมนรกขอรับ ที่ขุมนรกนี้มียารักษาโรคขายด้วยเหรอครับ
ที่ขุมนรกเนี่ยไม่มียารักษาโรคขาย แต่ที่ท่านเห็นนั่นก็คือยาปลอมที่มนุษย์ทำขึ้น
ทั้งหมดนี่เลยเหรอครับ
ใช่ทั้งหมดนั่นแหละ
โอ้โหทำไมช่างมากมายก่ายกองขนาดนี้ล่ะครับ
ไม่ว่ามนุษย์โลกจะสร้างหรือผลิตยาอะไรขึ้นมา ที่ยมโลกก็จะมีภาพเหมือนของสิ่งนั้นปรากฏขึ้นทันที เหมือนที่มนุษย์ผลิตยาปลอมขึ้นมาขวดหนึ่ง ในยมโลกก็จะมีภาพเหมือนยาปลอมขวดนั้นปรากฏขึ้น เพราะฉะนั้น การก่อกรรมสร้างบาปของมนุษย์ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม จะมีหลักฐานปรากฏให้เห็นได้ในยมโลก และไม่มีผิดพลาดแม้แต่น้อย เมื่อมีตะวันก็ต้องมีดวงจันทร์ คนที่ทำความผิดจึงไม่มีทางแก้ตัวได้ แล้วคิดว่าแอบทำความผิดในที่ลับๆที่มืดๆแล้วจะไม่มีใครรู้ใครเห็น เพราะไม่ว่าที่ไหนก็จะมีผีสางเทวดาคอยจับตามองอยู่ ไม่อย่างนั้นบาปกรรมที่มนุษย์ก่อขึ้น จะตามติดไปตอบสนองได้อย่างไง ดังคำสอนของเล่าจือพระผู้นำศาสนาเต๋าในพระคัมภีร์ที่ว่า ทุกสุขไม่มี มีแต่คนสร้างขึ้นเอง กรรมดีกรรมชั่ว สนองเหมือนเงาตามตัว นั่นก็คือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง ขอเชิญท่านทั้งสองชมภายในขุมนรกเถอะ
ภายในขุมนรกกรอกยานั้น ใช้ลวดหนามล้อมกั้นไว้ทั้งหมด แต่ยังมองเห็นพวกร่างวิญญาณบาปที่ถูกล้อมขังอยู่ข้างใน ต่างพากันร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดทรมาน พวกนักการยมบาลกำลังจ้วงตักน้ำเหลวข้นสีดำที่บรรจุอยู่ในถังกรอกใส่ปากวิญญาณ วิญญาณบาปจะสะดุ้งเฮือกและพยายามดิ้นรนหนีสุดกำลัง
อืมกินเข้าไป บอกให้กินเข้าไปไง กินสิ กินต้องกิน ต้องกิน กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปอีก
เอี้ยเซ็ง
ขอรับ
ข้าจะพาเจ้าไปดูร่างวิญญาณบาป ที่เรามาพบที่ศาลาว่าการสี่ เมื่อคราวก่อน ท่านโง่กัวอวงองค์พญายมพิพากษาตัดสินลงโทษ ให้ไปอยู่ในขุมนรกนี้แล้ว เจ้าจะได้เห็นภาพที่เขาถูกทรมาน
ขอรับ
เอียเซียงเซ็ง ได้เห็นร่างวิญญาณบาปนั้นแล้วก็รู้สึกสงสาร เพิ่งผ่านไปได้สี่วันเท่านั้น ใบหน้าอวบอูมที่อมเลือดฝาด กลับเหลืองซีดไม่มีสีเลือด ดวงตาอิดโรยที่หน้าปากและจมูกรวมถึงชุดสูทที่สวมอยู่เปรอะเปื้อนมอมแมมไปด้วยคราบของเหลวสีดำ
วิญญาณบาปตนนี้ เนื้อตัวเปรอะไปด้วยคราบน้ำยาสีดำไม่ทราบว่าเป็นน้ำอะไรหรือขอรับ
วิญญาณบาปตนนี้เมื่ออยู่บนโลกมนุษย์ได้ผลิตยาปลอมขาย มันกลายเป็นยาพิษที่ฆ่าคนไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้น ทางขุมนรกจึงได้จัดยาชนิดพิเศษกรอกปากให้กิน ยาชนิดนี้ขมมาก และยังผสมสารพิษอีกด้วย ต้องกลืนกินเข้าไปด้วยความยากลำบาก เมื่อกินเข้าไปแล้วจะทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนกระอักกระอ่วนและก็ปวดทรมาน ยิ่งปวดยิ่งอยากจะอ้วก แต่ก็อ้วกไม่ออก นี่แหละ คือผลตอบสนองของการผลิตยาปลอม
ช่วยด้วย ช่วยกับผมด้วย ขอพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้เป็นใหญ่ กับมนุษย์โลกนี้ ช่วยกับผมด้วย กับผม กระผมทนทรมานต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ได้โปรด ถ้าท่านทั้งสองช่วยกระผมได้ ชาติหน้า กระผมจะไปเกิดเป็นควายเป็นหมา ติดตามรับใช้ท่านทั้งสองไปตลอดชีวิตก็ยอม ได้โปรดช่วยด้วย หรืออยากได้แก้วแหวนเงินทองอะไร กระผมก็มีให้ กระผมมีเงินทองเหลืออยู่บนโลกอีกเยอะ กระผมจะบอกลูกสาวลูกชาย ให้เอามาถวายให้ท่าน ช่วยกระผมด้วย ช่วยด้วย
เจ้าวิญญาณบาปนี่ พูดจาอะไรเหลวไหลเลอะเทอะ ที่เจ้าเห็นอยู่นี่คือสมเด็จพระอรหันต์เจ้าจี้กงอ้วฮุก ไม่ใช่พระสงฆ์ในโลกมนุษย์ เจ้าจะเอาเงินทองถวายให้จะได้ประโยชน์อะไร ข้าจะปล่อยเจ้าจากที่คุมขัง แล้วเล่าเรื่องเมื่อครั้งเจ้ายังเป็นมนุษย์ให้กับท่านเอี้ยเซี่ยงเซ็งได้รับทราบ เพื่อเขียนเป็นหนังสือเตือนให้มนุษย์โลก อย่าได้เอาเจ้าเป็นเยี่ยงอย่าง เจ้าต้องพูดความจริง แล้วข้าจะลดโทษลงให้บ้าง
ขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกที่ให้ความเมตตา เมื่อตอนข้ามีชีวิตอยู่ ข้าเปิดร้านขายยารักษาโรค จำหน่ายเครื่องยาจีนกับยาต่างประเทศ จึงทำให้มีความรู้เรื่องยาอยู่บ้าง และด้วยความที่กระผมอยากรวย จึงผลิตยาปลอมขึ้นมา ผมซื้อเครื่องยาขนาดเล็กๆมา แล้วใช้แป้งหมี่ ผสมสี ปลอมเป็นยารักษาโรคทั่วไป ที่นิยมใช้กันทั่วไป ให้เหมือนทั้งหน้าตา ทั้งหีบห่อ นอกจากขายยาที่ตัวเองทำแล้ว กระผมยังส่งยาไปขายที่ร้านอื่นๆอีก แล้วกระผมก็รวยสมใจ เมื่อต้นปีนี้เอง ที่กระผมป่วย และตายเมื่ออายุห้าสิบสองปี วิญญาณของกระผม ถูกยมมาโทษหัวควายกับหัวหมา ควบคุมตัวมายืนตรงหน้าแท่นกระจกส่องกรรม ภาพที่ปรากฏนั้น ล้วนแต่เป็นอดีตที่ชั่วช้าเลวทรามของกระผมทั้งสิ้น กระผมถูกพิพากษาตัดสินลงโทษ ให้มารับกรรม ทรมานในขุมนรกกรอกยานี่สามสิบปี แต่นี่เพิ่งผ่านไปได้แค่สามวันเอง
เจ้าคนชั่ว เจ้ายังมีเรื่องทำผิดกฎหมายบ้านเมืองและศีลธรรมอีกมาก รีบเล่ามาเร็ว ไม่อย่างนั้นจะถูกลงโทษหนัก
ขอรับขอรับ นอกจากขายยาปลอมแล้ว กระผมยังขายยาประเภทร้อนประสาท ที่ไม่ทางอะไรกับยาเสพติดอีกด้วย เด็กหนุ่มสาวชอบซื้อกิน กินแล้วก็ไปก่อคดี ก่อความเดือดร้อนมากมาย มีอยู่ครั้งหนึ่ง เพื่อนผู้หวังดี ได้เอาหนังสือธรรมะมาให้กระผมอ่าน เป็นเรื่องของเซียนกับพระผู้ศักดิ์สิทธิ์ เสด็จลงมาจากสวรรค์มาโปรดมนุษย์โลก กระผม เปิดดูแค่สองสามหน้า แล้วก็โยนมันทิ้ง พร้อมกับคิดว่า โลกก้าวหน้าไปถึงยุคอวกาศแล้ว ยังจะมีพระมีเซียนอะไรที่ไหนอีก ใครเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ผีสางเทวดา ก็โง่เต็มที เพราะคำปรามาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และโยนหนังสือธรรมะทิ้ง องค์ท่านพญายม จึงลงโทษให้กับผมอีกห้าปี
แล้วเป็นยังไงล่ะ โลกก้าวหน้าไปถึงยุคอวกาศ เรื่องบาปบุญคุณโทษผีสางเทวดาไม่มี แต่พอตาย ก็กลายเป็นผี และก็ตกลงมาอยู่ในขุมนรกมาเจอเทพกับผีอีก มันน่าสมเพชไหม มาสำนึกตัวเอาตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว
ผู้ทำผิดกฎหมายและศีลธรรม สมควรแล้วที่จะต้องได้รับโทษ ไม่ต้องมาวิงวอนหรือขอร้องความปราณีจากใครหรอก
เอียเซง
ครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว เตรียมตัวเดินทางกลับเถอะ
ครับ กระผมขอขอบพระคุณเจ้าขุมนรกกับคณะยมเทพทุกท่าน ที่ได้กรุณาชี้แจงให้ทราบอย่างดี กระผมขอกราบลาก่อนครับ
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อควรหาเวทเปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงส์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมาพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป